วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Brookhaven กันนะครับ และผมจะมาพามาดูเรื่องหลอนใน Brookhaven นะครับ นี่อันแรก นี่ ดู ผมเลยไม่ คืออย่างนี้นะ ผมเจอเมื่อกี้คือ ผมเข้ามาเล่น Brookhaven แล้วก็ลงข้างล่างดู แล้วก็เจอหลุมศพ แล้วผมก็ไปดูว่ามันมีความลับ ความลงความลับอะไรไหม ผมไปดูมา ผมเช็คทั่วเลย เอ้ย ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมาย ลงมาเลย ขับรถผิดกฎหมาย มานี่ สงสัยน่าจะรีบขับไปหน่อย อะไร เปลี่ยนรถดีกว่า มา เจ้าจงมา เจ้าจงมา เจ้ารถถัง รถตำรวจมันต้องงี้ดิ เป็นตำรวจมาเล่นเกมคลายเครียด เติมติดมา อย่างมัน เล่น อย่างมัน มาขับรถ ซ้าย เฮ้ย ศัตรูมา ขวา เออ ศัตรูนี่ เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ยิงศัตรู เอ้า เอาปืนยิงขึ้นมานี่นะ นี่ โอ้ อันนี้เกมอะไรอะ มาริโอ นี่เกมตัว ไป นี่มีศัตรูมา ทัดศัตรู โอ้โห หยิบปืนตัวเองขึ้นมาอีกแล้ว ไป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  สิ่งกีดขวาง โอเค แล้วเสร็จแล้ว เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ โอเค ไปกัน ไปตามหาคนชั่วกัน เฮ้ย อดัมตับเป็ด อดัมตับเป็ด มานี่ อ๋อ นึกว่าอดัมตับเป็ด นึกว่าอดัมตับเป็ด อดัมตับเป็ดชัดๆ ไอ้นี่อดัมตับเป็ด โอ้ย มาชนทำไมเนี่ย มา มา มานี่ ลูกตำรวจเว้ย อย่ามายุ่งกับตำรวจนะ อย่านะ กลับบ้านแป๊บนึง เป็นตำรวจต้องมาเล่นฟุตบอล โอ้ นี่ลูกอะ ลูกอยู่นี่เหรอ ไอ้ลูกแหละ ประตู เข้าโกลแล้วครับ เข้าโกลแล้วครับ ตีสติ มา มาครับ ไปไปไป เตะเข้าไป เออ นะครับ อันนี้ จังหวะนี้โรนัลโดเตะขวานะครับ เตะขวานะครับ ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกนะครับ โรนัลโดเตะขวานะครับ โรนัลโดเตะขวานะครับ เตะ เกือบเข้าโกลแล้วครับ ใกล้เข้าโกลแล้วครับ เอา ออกครับ โอ้ ตอนนี้โรนัลโดกำลังสับสนกับลูกฟุตบอลนะครับ เตะไปเลย อ้าว เตะยังไงเนี่ยโรนัลโด เตะเข้าโกล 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 มันเตะยังไง มา เฮ้ย ไปดิ เตะ เออ เมื่อกี้ มันต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ มันต้องอย่างนี้ ไม่เล่นแล้วก็ได้ นี่มันอะไรเนี่ย โอเค โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนี่นะ กลับบ้านดีกว่า Life would be dream, life would be dream. Do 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 kaboom. Life would be dream. Shabunga ba la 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 ba shabunga ba life would be dream. La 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 จุกกงจุงกงนี่อะไรงงแดงกระแดงกระแดง มีของอะไรกินในตู้โอ้ กินนมกินนม อะไร ร่างกายจะได้แข็งแรง ได้ลูกฟุตบอลมาตอนไหน ต้องกินน้ำดื่มชูกำลังด้วย เอาไปเอาไป โอเค ถึงเวลาไป โอเค นี่คือเวลาพักผ่อน ไม่ใช่เวลาที่ต้องมายามเฝ้าดึก แต่ มา รถถังวิ่งในน้ำ งงไหม ไหมรถถังวิ่งในน้ำ มามามา เรามาดูกันว่าพลเมืองเป็นไงกันบ้าง โอเค ปกติ ปกติ โอเค แล้วก็ผมจะโปรโมทช่องช่องหนึ่งนะที่ ผมชอบดูมาก คือช่องสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน หรืออีกชื่อหนึ่งพี่แท้นั่นเอง แล้วก็อย่าไปลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า